สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเขาคิดยังไงนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ มาดูไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Temperance The Temperance เนี่ยแปลว่าเขามีความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะกระชับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับหรืออาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะยังต้องการที่จะแบบเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสถานการณ์กับในเรื่องของความรู้สึกอยากจะประนีประนอมใครที่มีปัญหาใครที่มีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันไม่ลงรอยไม่ลงตัวกันก็อยากจะให้ปรับทุกอย่างให้มันแบบจูนกันได้คุยกันได้หรือทำความรู้จักกับสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นมีการเรียนรู้มีการปรับมีการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นและไพ่ใบนี้ยังหมายถึงไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการ อารมณ์อร่วยกันการคุยกันการแบบมีสถานะของการที่แบบอาจจะต้องปรับและคุยกันมากขึ้นนะมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีและเหมือนเขาค่อนข้างดูปล่อยวางกับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเพราะว่า The Temperance เนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการถ่ายเทพลังงานในบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น toxic ในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของ relationship ของคุณได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็บอกไว้เลยว่าพยายามปรับมุมมองปรับ mindset แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีควบคู่กับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างตัวคุณเองกับเขาเนี่ยมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้นด้วย The Emperor เนี่ยแปลว่าตัวเขาเองอ่ะยังมีความรู้สึกที่ยังมีสิ่งที่ยังแบบโหยหาความรู้สึกที่มันเป็นแบบความรักความจริงใจความจริงจังกับในเรื่องของความรู้สึกหรือการที่อยากจะให้ตัวเราเองเนี่ยคิดหรือตัดสินใจอะไรที่มันแบบเป็นไปในทางที่แบบเหมือนเข้าใจและปรับทิศทางของมุมมองที่มีต่อกันให้เกียรติกับการแบบตัดสินใจในสิ่งที่มันเป็นแบบการตัดสินใจร่วมกันมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยมันก็น่าจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคแล้วก็ลงตัวได้มากกว่านี้เช่นกัน The Emperor เนี่ยแปลว่าเขาต้องการที่คุณอะจริงจังจริงใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามากขึ้นที่พูดเนี้ยนะครับผมไม่ได้พูดเองเนาะแต่มันมีไพ่ Devil แล้วก็มีไพ่ The High Priestess มาแปลว่าคุณเองอาจจะต้องใช้ความอดทนความจริงใจความมุมานะกับในเรื่องของความรู้สึกกับความรักเนี่ยที่มีต่อกันเนี่ยแสดงออกมาให้เขาเห็นและรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่มันเป็นแบบ ความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่สามารถที่จะเปิดรับพลังงานและแบบคุยกันได้ปรับกันได้หรือยอมรับของกันและกันได้มากขึ้นเพราะบางครั้งคุณอาจจะมีอีโก้นะครับอันนี้หมายถึงความคิดของเขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะมีอีโก้จนเกินไปเหมือนคิดอะไรเผด็จการทำเลือกหรือตัดสินใจอะไรมักจะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางแล้วทำให้เขามีความรู้สึกว่ามันอึดอัดใจมันมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า มันเป็นแบบ เขาเรียกไงล่ะมันเป็น negative กับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้เนาะแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของไพ่ที่เขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะอาจจะคิดในมุมที่มันอาจจะดูแบบว่าตัวเราเองอ่ะค่อนข้างดูมีอีโก้มีตัวตนมีอะไรที่ค่อนข้างแข็งเกินไปกับในเรื่องของรูปแบบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเราลองปรับลองเปลี่ยนแปลงบ้างหรือพยายามชัดเจนมากกว่านี้นะครับมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์ที่อึดอัดใจนั้นค่อยๆคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะในช่วงเนี้ยเหมือนเขาค่อนข้างดูจะเปิดรับเปิดกว้างและเข้าใจกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นขอให้คุณพยายามเปลี่ยนแปลงหรือพยายามผสมผสานรอยร้าวระหว่างคุณกับเขาให้มากโดยการที่ต้องปรับและต้องแคร์กันมากขึ้นนะครับหรือพยายามดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากขึ้นหรือพยายามเคลียร์บางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจนมากกว่านี้มันจะทำให้เขาค่อนข้างดูมั่นใจกับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเรากับเขามากขึ้นเนาะหรือบางทีไพ่มันอาจจะสลับกันได้อยู่นะครับมีไพ่ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ Devil มาบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่าตัวเราเองอะนะอาจจะทำอะไรมันดูคลุมคลุมเครือเครือทำอะไรดูเหมือนกับยังไม่ค่อยเต็มที่กับในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่ควรเนาะหรืออาจจะมีแนวโน้มความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับ ไม่เปิดรับไม่เปิดกว้างแบบทั้งหมดไงบางครั้งอ่ะเราอาจจะทำเหมือนคล้ายๆลับๆล่อๆแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรหรอกแต่เป็นบุคลิกของชาวมีนลัคนามีนอยู่แล้วที่เป็นคนที่แบบคิดอะไรมักจะแบบแสดงออกแค่ครึ่งเดียวหรือแสดงออกให้ คนอื่นได้เห็นแต่ใจน่ะยังคิดในมุมอีกมุมหนึ่งอยู่อะไรประมาณนี้มันก็เลยยังมีความรู้สึกที่เขาอาจจะยังดูสัมผัสได้ถึง บางอย่างที่ยังไม่เปิดรับไม่เปิดกว้างทั้งหมดก็ได้เนาะมันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่ามันดูอึดอัดใจกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้นะครับอันเนี้ยมันก็คงต้องพยายามเคลียร์กันไปสักนิดนึงแหละแต่เขาก็เริ่มเปิดใจละเริ่มยอมรับเริ่มพยายามที่จะเคลียร์กับคุณได้มากขึ้นมันอาจจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นจากไพ่1ถ้วย หนึ่งถ้วยแปลว่าตัวเราเองต้องพยายามรักหรือเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามแบบเปิดรับเปิดโอกาสอย่าปิดกั้นแล้วก็พยายามอย่าคิดหรือตัดสินใจอะไรด้วยตัวเราเองเพียงฝ่ายเดียวเราก็ต้องพยายามคิดถึงอีกมุมมองของความรู้สึกระหว่างเขากับเราด้วยมันถึงจะทำให้ความรักนั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นและอะไรที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนก็จะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเราหรือเป็นทางเขามันก็จะค่อยๆดีขึ้นการที่เราพยายามรักตัวเองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะเรามีการเปิดใจการยอมรับกับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เกิดความรู้สึกที่เราสามารถปรับและเปลี่ยนแปลงได้เหมือนเขาค่อนข้างดูมีการเปิดรับพลังงานที่ยังรอให้คุณมาปรับหรือมาเคลียร์กันมาคุยกันอยู่นะครับเพราะเขาตอนนี้กำลัง balance สมดุลตัวเองอยู่จากไพ่ The Justice อยู่กำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะไปในทางใดจะเลือกตัดสินใจไปในทางแบบ positive หรือจะเลือกตัดสินใจไปในทาง negative เขาก็ยังไม่รู้หรอกแต่ว่าตัวคุณเองยังเป็นผลกระทบที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่จะไปในทางบวกหรือลบได้มันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยที่จะกระทำและก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเขามากขึ้นและเขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีตอบรับตอบโจทย์กับตัวคุณมากขึ้นเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้เลยนะครับเราก็ต้องพยายามสมดุล balance ในเรื่องของความรู้สึกเนาะอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่า Justice เนี่ยมันเป็นการเลือกเป็นการตัดสินใจแต่เป็นการตัดสินใจที่แบบไม่ 100% หรอกแต่ว่ามันก็จะได้แบบเหมือน balance สมดุลได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้นลงตัวแล้วก็มีการแบบ คลี่คลายสถานการณ์แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้วก็ลงตัวได้เพราะว่าถ้าเราเปิดใจยอมรับกับในเรื่องของความรู้สึกและค่อยๆชัดเจนค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นยังสามารถที่จะกลับมามีความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะดังนั้นเนี่ยอีกนิดหน่อยอีกนิดนึงคุณก็จะประสบความสำเร็จได้แล้วนะมีไพ่ใบนี้คือไพ่7ไม้7ไม้เนี่ยแปลว่าเรากำลังอดทนต่อสู้อยู่กับความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยากจะให้ทุกอย่างนั้นปลดล็อก นะครับหรือทำให้ทุกอย่างนั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเราก็ต้องพยายามควบคุมสถานการณ์และพยายามที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนกับในเรื่องของสถานการณ์เพื่อให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ดีแล้วก็เปิดรับเปิดกว้างกับสิ่งที่มีแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้แล้วทำให้ความรักนั้นอาจจะมีการกลับมานะครับเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะ มีโอกาสดีๆต่อกันที่จะเคลียร์แล้วก็ปรับแล้วก็ทำให้ความรักนั้นประสบความสำเร็จและ success ได้ในอนาคตข้างหน้านะครับยังมีไพ่อัศวินถือไม้แล้วก็มีไพ่ คิงถือไม้มาด้วย เราก็ต้องมีโอกาสแนวโน้มของการปรับทิศทางของการมองในเรื่องของมุมมองในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยากจะพัฒนา passion ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นพยายามมองในเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็พยายามก้าวหน้ากับความรักความสัมพันธ์ให้มากพยายามแบบอย่าหยุด หรืออย่ายึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่าเพิ่งมีแบบมีโลกส่วนตัวจนเกินไปเพราะบางครั้ง ชาวมีนลัคนามีนก็มีโลกส่วนตัวเยอะหรือมีความรู้สึกที่อยากจะอยู่คนเดียวบ้างมีความรู้สึกที่แบบอยากจะปลีกวิเวกอยากจะแบบนั้นแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีความรู้สึกที่มีความรู้สึกที่ยังติดค้างติดขัดในใจแล้วก็มีความรู้สึกที่ยังไม่สามารถแบบพูดได้ทั้งหมดหรือแสดงออกได้ทั้งหมดมันก็อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกที่ดูไม่สบายใจสำหรับตัวเราด้วยก็ได้เช่นกันดังนั้นพยายามเคลียร์ชัด หรือเคลียร์ทุกอย่างให้มันดูชัดเจนแล้วทุกอย่างมันอาจจะไปแนวโน้มไปทิศทางที่ positive ดีขึ้นแล้วก็สำเร็จได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับมีไพ่อัศวินถือไม้บางทีเราอาจจะมี ความรู้สึกที่ทำให้เขามี passion กับเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะมีอนาคตที่ดีต่อกันมีไพ่คิงถือไม้คิงถือไม้เนี่ยเป็นผู้ที่มีการปรับและเรียนรู้และพัฒนาแล้วก็มองการไกลกับในเรื่องของความรู้สึกแต่ก็พยายามชัดเจนในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้วก็อยากจะให้ชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนเนี่ยพยายามมี passion มีความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ให้มันพยายามต่อเนื่องนะครับอย่าให้มันขาดขาดเกินเกินหรือห่างๆหายหายแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ความรู้สึกระหว่างเขากับเราเนี่ยมีช่องว่างมีความรู้สึกที่อึดอัดมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยมั่นใจเนาะดังนั้นก็อยากจะบอกว่าถ้าเราพยายามมั่นใจแล้วก็เติมเต็มความรู้สึกให้แบบสม่ำเสมอนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น เปลี่ยนแปลงแล้วก็ ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเองเนาะพยายามเคลียร์ความชัดเจนแล้วก็พยายามมุ่งมั่นตั้งใจกับความสัมพันธ์แล้ว เปิดรับเปิดโอกาสดีๆนะครับแล้วพยายามปรับและคุยกันให้มากแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะยังกลับมาคืนดีกันกลับมาคุยกันหรือกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันกลับมาเป็นคู่ครองเป็นคนรักเป็น partner กับในเรื่องของหุ้นส่วนชีวิตกับกันและกันได้ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในหลายๆแบบในหลายๆรูปแบบ ในหลายๆทางก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่รูปแบบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะทุกอย่างมันก็น่าจะปรับและเคลียร์และลงตัวได้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ